เอ่อกลับมากับวันนี้พี่ว่างครับผม ช่อง YouTube เล็กๆของเรานะฮะ คือนี่ odenya ขนมรำลึกความหลังของเด็ก ยุค เก้าสิบ นะครับ คืออันนี้ได้มาซองหนึ่งแบบดีใจมาก คือไปเดินมาหาที่เซเว่นแล้วหาไม่ได้ แล้วเจอพี่คนนึงเขามีอยู่เต็มถุงเลย แล้วก็ยืนมองทำตาละห้อยกับเขาอยู่ จนเขาแบบเดี๋ยวพี่แบ่งขายให้ถุงหนึ่ง ขอบคุณพี่มากนะครับ ก็เลยได้มากินนะเนี่ย โอ้ยคิดถึงจังเลย เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ มันมีการ์ดแถมด้วย เดี๋ยว แกะการ์ดก่อน แล้วเดี๋ยวขนมก็ ค่อยว่ากัน เพราะเดี๋ยวยังไงต้องกินอยู่ดี นะครับ อยากอยากอยากดูทั้งการ์ดทั้งขนมอ่ะ แกะการ์ดก่อนนะ ซองเป็นแบบนี้ บาง แล้วก็ข้างใน ไม่รู้มีกี่ใบเหมือนกัน เขาบอกมีการ์ดนี่ ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แบบครับผม โอ้ยรำลึกความหลังกันจังเลย คิดถึง คิดถึง เอาแกะแล้วครับ odenya แล้วเดี๋ยวจะแกะขนมต่อ ชื่อมีกี่ใบเอ่ย มี สองใบ อ่าได้ลิงยักษ์ ฮะ นะแล้วก็ได้หน่วยรบกีนิว จำชื่อไม่ได้ละ ได้สองใบ ใบนี้จะวิบแวบนิดนึง ดูขนมกันดูขนมก่อน การ์ดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขนมครับผม หวังว่ารสชาติน่าจะเหมือนเดิมเนาะคิดถึง วัยเด็กจังเลย นี่แกะแล้ว อืมรูปร่างหน้าตา อ๋อ ลูกเล็กลง ลูกเล็กลงกว่าตอนเมื่อเราเด็กๆนะฮะ ส่วนรสชาติก็เดี๋ยวกินก่อน เฮ้ยเหมือนเดิมเลย อร่อยอร่อย โอ้ยคิดถึง ยังไงอือหือ เดี๋ยวคืนนี้มีความสุขแล้วนั่งกินขนมนั่งกินโอเดงย่า เฮ้ยอร่อยครับอร่อยอร่อย อร่อยเหมือนเดิมแหละอร่อยมาก ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอไปกินขนม เออวางขายพรุ่งนี้วันแรกอย่างเป็นทางการนะฮะเอ๊ะพรุ่งนี้หรือเปล่าเขาบอกยี่สิบเอ็ดอ่ะ ครบรอบสามสิบปี นะครับฝากไว้แค่นี้กับ odenya รีวิวง่ายๆกับวันนี้พี่ว่างนะฮะขนมอร่อยมากขนมอร่อยจริงๆซื้อเพื่อจะเก็บการ์ดกันแล้วอย่าทิ้งขนมนะขนมอร่อย การ์ดหนึ่งซองมีสองใบครับผม โอเคครับสวัสดีครับ